สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อนๆในเฟซใน ไลน์ ใน YouTube ใน Instagram และก็ เว็บไซต์ อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะของพี่อ้อย วันนี้พี่อ้อย ก็มาอารัมภบทนิดหน่อยค่ะนะคะ จริงๆแล้วเป็นวันที่เศร้าและก็เสียใจมาก เพื่อนรุ่นพี่นะคะเขาเสียชีวิตไปหลายวันค่ะสวดประมาณเจ็ดคืนนะคะวันนี้ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะของเดือน เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันฌาปนกิจแล้วนะคะ เพื่อนคนนี้คุณทำคุณงามความดีไว้มากมายค่ะเป็นคนดังอยู่ใน ตำบลหนองบัวนะคะ แล้วก็อำเภอเมืองนะคะเรารู้จักกันมาก็ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะนะคะ ที่สนิทกันไม่ว่าจะไปเดินขบวนในการที่ว่าเราเข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษาไปเดินเอ่อลอยกระทงไปงานอะไรก็แล้วแต่ค่ะนะ พี่คนนี้เขาจะนำพาเราไปเพราะเขาเป็นเพื่อนรุ่นพี่นะคะ เขาชื่อเอ่อรัตดามงคลนะนางรัตดามงคล นะเป็นคนดังค่ะเป็นคนที่เอ่อมีนิสัยดีนะจิตใจดีงามเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเอ่อ ชาวหนองบัวทั้งหมดนะคะ พี่อ้อยเป็นคนที่อื่นนะแล้วก็ได้มาสัมผัสที่นี่ก็รู้สึกว่า ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่น แล้วก็ดีมากๆนะคะลูกสาวเขาก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะคะเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านไปแล้วค่ะครองการเป็นผู้ใหญ่บ้านมาสิบกว่าปีนะคะตอนนี้เขาเกษียณแล้วนะคะ ก็ รอเอ่อ เอ่อ น้ำ พระราชเอ่อเดี๋ยว เพลิง คบเพลิงพระราชทานนะคะโอเค อาบน้ำศพพระราชทานแล้วก็คบเพลิงพระราชทานวันนี้นะคะก็จะต้องฌาปนกิจประมาณสี่โมงนะคะบ่ายสี่โมง พี่อ้อยไปทำบุญตอนเช้านะทุกๆวันนะคะไปใส่บาตรนะคะที่วัดจากบ้านพี่ไปวัดก็ประมาณหนึ่งกิโลนะคะซึ่งมองเห็นวัดอยู่ลำไรลำไรอยู่แค่เนี้ยค่ะนะคะก็พี่ถึงบอกว่าอยู่ที่นี่มันดีค่ะ วัดก็อยู่ใกล้โรงเรียนก็อยู่ใกล้ตลาดก็อยู่ใกล้เซเว่นปั๊มน้ำมันอยู่รอบบ้านพี่เลยนะคะใกล้มากค่ะบ้านพี่อ้อยเนี่ยสะดวกสบายมากนะคะจะเข้าเมืองก็สบายจะไปกรุงเทพก็เรียกรถตู้มาไม่ต้องขับรถไปให้มันเมื่อยมาหน้าบ้านเลยแล้วก็นั่งรถไปนะไปถึงกรุงเทพจะไปไหนก็สุดแท้แต่ละรถตู้จะมารับหน้าบ้านแล้วก็มาส่งหน้าบ้านด้วย สบายค่ะสะดวกมากนะคะ เออเราไม่ต้องไปหารถมาใช้เลยนะคะจะใช้ใครโอ้เพื่อนฝูงมีเยอะแยะเขามีรถ เราก็ให้เงินเข้าไปนะคะเออจ้างเธอไปนู่นไปนี่นะหรือลูกชายมาเขาเอารถมาเขาก็พาแม่ไปนะแม่ไม่ต้องไปใช้รถให้มันเมื่อยตุ้มแล้วค่ะเปลืองน้ำมันเปล่าๆ <laughs> พี่อ้อยก็ได้ดูดวงเมื่อเช้าเนี่ยสองท่านนะคะ อืม กลับมาจากวัดก็ได้ดูดวงนะคะ ก็เลยโอเค ดูไปแล้วก็พักผ่อนอาบน้ำอาบท่า ตอนนี้ประมาณบ่ายสองโมงค่ะนะคะ เดี๋ยวก็จะไปวัดแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะไปแต่เนิ่นๆหน่อยนะคะ จะเจอเจอเพื่อนฝูงบ้างอะไรบ้างก็ได้เมาส์มอยกันบ้างนะคะ ไม่ใช่ไปกระทันหัน เพราะว่าเราอยู่ใกล้แค่นี้เองนะคะ บ้านเขาก็อยู่ใกล้วัด เราก็อยู่ใกล้วัด ต่างคนต่างก็อยู่ใกล้แล้วก็สะดวกสบายนะคะ วันนี้ก็จะขอตัวไปวัดนะคะ ก็เราต้องพึงสังวรนะคะ ทุกคนนะคะ อายุเรามากขึ้นมากขึ้น เราอย่ามัวแต่ลุ่มหลงหลงไหลอะไรที่ว่ามันเพลิดเพลินเลยค่ะนะคะ เราสังวรอยู่ตลอดเวลาทุกลมหายใจที่เราเข้าออกเนี่ยนะคะ เราไม่ประมาท ไม่ประมาทเลยในชีวิต พี่เป็นโรคมากค่ะ ความดันไขมันเบาหวานมากมายนะคะ พี่รักษาตัวแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่เสมอนะ จะไม่ยอมเลยนะว่าเออมันจะล้มหรือมาอะไรนะคะ เราจะต้องหนึ่งหกหกเก้านะ ติดไว้ข้างเสาทุกที่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นใบพิมพ์ออกมาเป็นกระดาษ เอ สี่ ติดไว้ข้างฝาข้างเสาทุกอัน ถ้าใครมาดูดวงนะคะ โต๊ะนี้นะคะ โต๊ะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ โต๊ะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าดูดวงนะ จะบอกเขาเลยบอกว่าน้องนะ ถ้าหากว่าพี่มีอาการนะ หรือว่าพี่บอกเธอว่าช่วยเรียกรถให้หน่อยหนึ่งหกหกเก้าเธอเรียกเลยนะ อืม เพราะว่าคนเรามันไม่แน่นอน ลมหายใจทุกวินาทีเราเนี่ย เราจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยค่ะ พี่ถึงไม่ประมาทนะคะ บอกเพื่อนทุกคนอย่าประมาท อย่า อย่าเพลิดเพลินเลยค่ะ อาหารการกินเราเคยกินมามากมายแล้วนะ ตอนนี้เราก็ลดละเลิกบ้างนะคะ อืม รักษาตัวเอง รักษาลมหายใจของตัวเองให้ดีๆนะ เราจะมีชีวิตอยู่ให้อีกยาวนาน เพราะเราไม่รู้ว่าชาติหน้าเราจะเกิดมาเป็นคนหรือเปล่า อืม เราไม่รู้นะ ชาติหน้าเราจะเป็นอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าเราจะเกิดไหม หรือว่าเราตายไปแล้วเราจะไปไหน เราไม่รู้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ชาตินี้เป็นคนแล้วนะคะ มันสร้างความดีนะคะ มันทำตัวให้ดีค่ะ นะ เออ อย่าไปละลาน อย่าไปอะไรกับชาวบ้านชาวเมืองเขา เราทำตัวให้ดีที่สุดอะนะคะ อืม มีอะไรก็แบ่งปันนะคะ ถ้าเราพอจะแบ่งปันได้ สมัยเมื่อก่อนพี่รวย พี่มีเงินพี่แบ่งปันจนหมดแล้ว แบ่งชิปเป้งเลย โอ้โห คนนั้นเดือดร้อน คนนี้เดือดร้อนไม่ต้องไหว้ค่ะ แค่มองหน้าก็รู้ไส้แล้ว ว่าเขาเดือดร้อน พอเราให้เขาไป เราบอกว่าเออนะ มีก็ค่อยให้กันแล้วกัน เขาเมินเฉยไปหมดแทบจะทุกคนเลยนะคะ ก็เลยไม่รู้จะทำไง คนอื่นเอามาให้พี่นะ พี่ก็ยังไม่ได้ให้เขานะเนี่ย เออคนละพันมั่ง ห้าร้อยบาทมั่ง แต่เขาก็บอกว่าแม่ ไม่อ้อย ไม่ ไม่เอาแล้ว เอาให้อาหารหมา ไอ้เราก็หาเช้ากินค่ำนะ บอกตรงๆไม่ใช่คนรวย พี่มีบ้าน มีที่มีทาง แต่ตอนนี้นะ บอกได้เลย ไม่มีเงินนะ หาเงินไปวันๆนะ อืม ดูดวงไปวันๆ หาได้ไปวันๆ กินไปวันๆนะคะ ไม่ใช่คนรวยนะคะ บอกซะก่อน เคยรวยค่ะ แต่ตอนนี้ไม่รวยนะคะ รวยน้ำใจ รวยจิตรวยใจเราเนี่ยดีที่สุดนะคะ น้ำจิตน้ำใจของเราเนี่ยเป็นยังไงเราก็รู้อยู่แล้วนะคะ ทุกคนเห็น แล้วก็เราก็เห็นเป็นตัวของตัวเอง เป็นรูปธรรม ว่าเราอ่ะเป็นคนอย่างไรนะคะ อืม เนี่ยค่ะ พอมองดูไปแล้วเนี่ยนะ เออ นะ คนอื่นเขายังเพลิดเพลินนู่นนี่นั่น เราบางทีก็ต้องเตือนให้ได้สตินะ ว่าเราอย่าเพลิดเพลินเลย หนุ่มๆทั้งหลายก็เหมือนกัน เข้ามาแอดไลน์กับพี่นะ โอ้โห พี่บอกว่าพี่อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะ พี่ไม่ได้เล่นไอ้เรื่อง เออ ไอ้ปิ๊งปิ๊งปังปัง นุ้งนุ้งนิ่งนิ่งอ่ะ พี่ไม่ได้เล่นนะ พี่อาจจะใส่เสื้อโป๊วับวับแวมแวมบ้าง เออ สาวใหญ่ใจรักน้ำ ใส่ชุดว่ายนงว่ายน้ำเดินเล่น ไม่ใช่ว่าพี่อ้อร้อนะคะ ขอโทษทีค่ะ มันเป็น character ที่ว่าเราทำไปใน YouTube นะคะ มีคนกดไลค์กดแชร์ บางคนทักทายมาบอก อ้าว เป็นแม่หมอเหรอ นะ แล้วก็บอกว่าใช่ค่ะ เขาก็เลยบอกว่าอยากดู บางคนก็ฝากดูดวงจากวันเดือนปีเกิดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้ลูกค้าตรงนี้มานะ แล้วก็ได้ค่าขนมแมวหมา เนี่ยนะคะ ตรงเนี้ย ถ้าเราใส่เสื้อปิดมิดชิด โอ้โห เนี่ยค่ะ คอแบบนี้เลยเมื่อก่อนเนี่ย แบบนี้เลยค่ะ ขอโทษที ไม่มีใครทักเลยนะคะ โอ้โห ยิ่งแก่ด้วย โอ้โห คอติดอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ มันเป็นกุศโลบายนะคะ ที่ทำอะไรแล้ว โอ้ หกนิดนิด ยั่วยวนหน่อยๆนะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรค่ะ เพราะว่าใน YouTube เขาไม่ได้ตัดพี่ออกไป เขาบอกว่าการโป๊เนี่ยฮะ การโป๊เนี่ยโป๊ให้มันสมงามหน่อยนะคะ ไม่ได้โป๊จนเปลือยอะนะคะ อาจจะวบวบแวมแวมบ้าง แต่ YouTube เขาไม่ได้เคยตัดคลิปของพี่เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ พี่ใส่บางทีนะยังนึกบอกโอ้ยนี่คลิปนี้นะมันอลังฉางไปไหม หน้าอกมันหลามไปไหม แต่เขาก็ไม่ได้ตัดพี่นะ ก็ดีไปอย่างหนึ่งนะ เออ เขาก็ดูอะนะ เออ สมเหตุสมผลสมควรไหมที่จะตัดนะคะ ตัดคลิปออกไปว่า เอ้ย ดูมันเว้าแหว่งเกินไปหรือเปล่า นะคะ ก็ขอบคุณ YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ นะ มันไม่ใช่ character ที่เราต้องมายั่วยวนคนนะคะ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ก็มาจีบบ้างอะไรบ้าง พี่ก็เลยบอกว่า ไม่ต้องจีบพี่แบบหวังได้หรอกค่ะนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาจะเสียแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรที่จะเสียให้เธอแล้วค่ะ เพราะทุกอย่างเก็บเข้าในกระเป๋าหมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเก็บหมดแล้วค่ะนะ ไม่ต้องไป โอ้ยแม่หมอสวยจังเลยนะอกสวยนู่นนี่นั่น มาชื่นมาชม ปัดโถพอชื่นชมชมแล้วชมเล่าที่ไหนได้ ชมไอ้อย่างว่าแหละ โอ้ยมาปึงปังกันหน่อย ปัดติโถ เออ ไอเราก็นึกถึงโอ้ยเนาะทำไมถึงเป็นแบบนี้หนุ่มๆเอ๋ยนะ ละสายตาจากตรงนี้เถอะพวกเธอไปหาไอ้สาวๆเหอะไป ไปเถอะไปเถอะสาวๆที่ยังวัยรุ่นยังรุ่นกระเตาะเหมือนพวกเธอน่ะเธอไปเหอะนะพี่ขอร้องเลยนะบอกตรงๆไม่ใช่แค่คนเดียวอ่ะมันเป็นสิบยี่สิบคนที่มาพูดกันแบบเนี้ยนะโอ้ยแม่หมอทำไมหน้าอกหน้าใจสวยจังเขาชมอ่ะเขาชมหวังได้นะคะไม่ใช่ชมแบบชื่นชมด้วยความจริงใจนะคะ มองดูแล้วก็โอ้เนาะเออนึกแล้วก็สังเวชตัวเอง ว่าทำไมเนาะคนมันยังมีความหวังอย่างนั้นอยู่เหรออืมอันนี้พูดกันให้ให้ให้เข้าใจในคลิปนี้เลยนะพี่อ้อยก็ขอลาแล้วค่ะนะเพราะว่า bye bye แล้วไอ้ตรงนั้นน่ะนะ ก็จะมีสิ่งที่ดีๆพูดคุยดีๆนะหากจะมาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันก็เป็นมิตรที่ดีๆก็แล้วกันนะคะพี่อ้อยก็พูดด้วยความจริงใจนะคะแล้วก็พูดอย่างเปิดเผยไม่ไม่ปิดบังอะไรนะคะเออใครมาดีพี่ก็ดีด้วยใครมาจีบพี่ก็บอกว่าอย่าจีบฉันเลยนะฉันน่ะเป็นคนไม่มีอะไรเลยนะแก่แล้วจะเอาไปทำอะไรนะ พี่น่ะขอมองไปข้างหน้าเถอะพระพุทธเจ้าอ่ะรออยู่พระพุทธเจ้ารอเราอยู่นะคะ เอาละคลิปนี้ก็หลายนาทีต้องขอเวลานะคะวันนี้จะไปวัดนะคะอืมไปฌาปนกิจเพื่อนนะคะตอนนี้ก็คงจะมีคนเข้ามาเยอะแยะแล้วนะคะเพราะเขาไม่ได้มาเอ่อ ฌาปนกิจตอนห้าโมงค่ะสี่โมงก็ปุ๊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 เลยนะคะโอเคนะท้องฟ้าก็มืดครึ้มเหมือนฝนจะตกนะคะต้องขอตัวด้วยนะทุกๆคนนะคะถ้าหากชอบพี่นะกดไลค์กดแชร์ใน YouTube นะคะกดติดตามค่ะเพื่อว่าพี่เนี่ยจะได้มีคลิปใหม่ๆนะคะ โอเคนะแค่นี้นะคะสวัสดีสวัสดีอีกสามครั้งสี่ครั้งแล้วนะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ